อิ่มแล้วเขาอยู่ดอกกับเพียงก็ได้
ตำข้าวเบียร์ครับ
อืม
แกงเห็ด มีเห็ดเพาะเฮานำเลยครับนี่เห็ดเพาะเอามาแต่บ้าน นี่
นี่ที่
หลายอยู่ อยู่ใต้ ใส่ผสมเห็ดอิหยังล่ะเพิ่นนี่ เห็ดญี่ปอกญี่ปุ่นเพิ่นนั่นครับ
โคตรญี่ปุ่น
นี่ผักคุณตูครับ ผักคุณตู อ่าใส่ไข่มดแดงนำมันจั่งแซ่บเพิ่นว่า มันบ่หลายครับคันหลายสิได้ก้อยกินอยู่ย้านมันบ่พอกันกิน นะเอาไว้ก่อน พริกพริกครบครับพริก เอาละตำยะนางแล้วครับ
ตำนั่นน่ะ
ตัวนี้ คือบ่ย่องเอา
บ่ ไปย่องกูได้ ย่องมาเปลี่ยนเลย ตำเอาดีกว่าดีกว่าย่องอยู่
อือ เฮ้ยลูกบึ้มๆเลยตัวนี้ โอ้มีแนวแก่พร้อม
เอาแก้ไฟห่อ
เสือดำพุ่นนะครับแนวแก่เพิ่น
ลองเขา
เห็ดเพาะก็หลายเติบอยู่ครับ ประมาณถ้วยหนึงนี่แหล้วเนาะมาผสมกัน มันบ่หลาย
พ่อว่าจะมีเป็นใส่อยู่เบิดบ่ พ่อว่านี่ร้ายว่าจะวัน
หลายอยู่เด้นี่
ใส่บ่
ใส่โลด เอาหยังใส่
เอาแก้มันหลุดอ่ะแก้ไรเกิด
ฮะ
เอาลองแก้เบิ่งเจ้าแก้ใส่ใส่บ่หลุด
โอ้เพิ่นว่ามันหน่อยเพิ่นว่า ใส่อีกก่อนเพิ่นว่า
ไม่เฮ็ดหรอ
จานก็บ่หลายดอก ถือน้ำร้อนก็บกลงเนาะ
ตามอยู่ลง
เพิ่มเพิ่มเพิ่นว่าคนหลายครับย้านบ่อิ่มกัน
เพิ่มอีกเพิ่มเขาไปอีกก็แต่
<laughs>
บ่ได้ไปต้อง บ่ได้ไปร้องมีตาเนาะ บ่ได้ไปตา เรียนตัว
เอ้าสรุปแล้ววันนี้พี่ตั้ง
บ่ได้ไปให้ผมมีตา
ที่ไม่ตั้ง
ผมบอกให้ผม
ที่นานที่หาอยู่
โอ้ เต็มหมออันเนี้ย
นะ ลงลงบ่ได้หลายเนาะ
เก็บมาใส่แล้วครับเห็ดนี่
โอ้จัง เราอยู่หน้าน้องอีเลิงหมดละ
บ่
หลายครับ
ไปเก็บจังไดนี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยังครับ
เฮ็ดเฮ็ดปวกไก่น้อย
เห็ดจกไก่น้อย คันเฮาไปขายมันขายโลจักบาทครับ
โอ้โลละ หกเจ็ดร้อยมันเด้อนี่
โอ้ แสดงว่าฝนอยู่บ้านตกดีบ่ครับเห็ดคือออกหลาย
ตกคู่มือครับ ซ้ำสิกินนี่โอ้ย
เอาพริกนี่ก็ปลูกเองบ่ครับ
โอ้อยู่สวนอยู่นู่นนู่นเถียงกันล่ะ
แม่นบ่ โอ้ ไข่มดแดงนี่บ้านนี่มีแง่มาใส่ครับ
นี่อยู่ต้นม่วงอยู่หน้านั่นถือบ่
โอ้ ผักอีตูนี่ก็ปลูกเอง
ปลูกเองเหมือนครับเนี่ย
ผักกาดพร้อม
ผักนี่ก็ปลูกครับเนี่ย้
โอ
เนี่ย ออกสารพิษครับ
โอ้เป็นผู้ผู้ใดละแกงผู้ใดละแกง
ไข่มดแดงก็เอาเอา อยู่ต้นม่วงอยู่หน้า
ผู้ใดแกงผู้ใดแกง
คุณเด้พุ่น
โอ้นี่บ่คนแกง
นี่นี่
อ่าดิโถแซ่บบ่น้อบัดกินได้บ่น้อกู
เสียจังไดเหมือนว่าเรายังลาบเป็ดสู้กินอยู่ คุณน่ะบอกให้ย่องเอาก็บ่ย่อง
ครับเอา เดี๋ยวเสือแซ่บๆสู่กิน น้ำขึ้นหน่อย
เออนี่เด้อ
อืม